เพื่อนซี้หลุดโป๊ะเฉลยนางเอกคนใหม่ของผู้จัดการแอนทอง งานนี้ไม่มีผิดคาด เป็นอันรู้เรื่องเมื่ออ้นศรีพันธ์เพื่อนซี้ของนางเอก และผู้จัดละครคนดังสาวแอนทองประสม เกิดหลุดโป๊ะเต็มๆกลางไลฟ์สด เฉลยผลงานละครเรื่องใหม่ของสาวแอน ที่เจ้าตัวเป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่องแบบเต็มๆว่า มีชื่อว่าแค้น และนางเอกก็ไม่ผิดคาดจากใครๆเดากัน นั่นก็คือสาวแต้วณฐพรนั่นเอง งานนี้เรียกว่าแค่ชื่อเรื่อง และนางเอกบวกกับชื่อของผู้จัดละคร ก็ทำเอาแฟนๆหลายคนกดไลค์กันรัวๆ บอกว่าน่าจะรับประกันความแซ่บความนัวแน่นอน งานนี้ต้องตั้งตารอกันทันทีเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ